สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Declan Rice กันหน่อยดีกว่า หลังจากที่มีรายงานบอกว่าแม้นักเตะจะเหลือสัญญา สองถึงสาม ปี แต่อยากย้ายตั้งแต่ปีนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเชลซีให้ความสนใจรวมไปถึงมาอัปเดตอาการมาเตโอโควาซิชกันด้วยว่าจะหายทันนัดชิง เอฟ เอ คัพหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับคอล่าแอคนั่นเองนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวภายในสิวอักเสบ สิวอุดตัน ผิวหน้ามันตัวนี้ตัวเดียวลดสิวได้ทั้งตัวนะครับ ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลนะครับ ปรึกษาปัญหาหรือว่าสนใจสั่งซื้อก็แอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยบอกว่ามาจากช่องของ Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติจะธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปี การันตีว่าใช้ดีจริงๆนะครับขอบคุณ Singha world of Football ด้วยครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ ไปติดตามสิงห์ world of Football กันได้เลย เช่นเดียวกับ Suzuki Swift Power Your Up นะครับ นี่ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แล้วก็แพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็การันตียอดขายเปิดตัวในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน สนใจกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของ Petr Boat หรือว่าไปชมด้วยตนเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ มา มารับชมข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลนะครับ เมื่อคืนนี้ที่มีผลต่อเชลซีโดยตรงก็คือ North London Derby ระหว่างสเปอร์นะครับ เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล แฟนเชลซีจริงๆต้องเชียร์ให้อาร์เซนอลไม่แพ้ครับ เพื่อการันตีโควต้า ยู ซี แอล แต่สุดท้ายอาร์เซนอลช่วยไม่ไหวครับสเปอร์ครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนนาที ยี่สิบสอง จากนั้นมาเหลือ สิบ คนด้วยครับอาร์เซนอลก็คือร็อบโฮลดิ้งไปโดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนาม พอตัวมากกว่าครับสเปอร์มาได้อีก สอง ลูกครับจากแฮร์รี่เคนนาที สามสิบเจ็ด แล้วก็ซนเฮงมินนาที สี่สิบเจ็ด จบเกม โอ้โห อาร์เซนอลแพ้ขาดลอยทีเดียวครับ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เป็นสเปอร์ที่เปิดบ้านชนะไปได้นะครับซึ่งพอเป็นเช่นนี้ครับ ต้องมาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันหน่อยครับ ว่าเฮ้ยมันจะส่งผลยังไงต่อเชลซีบ้างนะครับอ่ะมาดูตารางคะแนนกันก็อัปเดตณตอนนี้นะครับ แม้ผลเมื่อคืนจะไม่เป็นใจทำให้เชลซีก็ยังไม่การันตีโควต้าท็อปโฟร์นะครับ แต่ ในในเชิงตัวเลขแล้วต้องบอกว่าเข้าใกล้อยู่ดีนะครับเพราะว่าสองนัดสุดท้ายของเชลซีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอกับเลสเตอร์แล้วก็วัตฟอร์ดนะครับขอแค่หนึ่งแต้มนะครับจากทั้งหมดหกแต้มเต็มเนี่ย ขอแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็จะการันตีโควต้า ยู ซี แอล แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะอะไรเพราะต่อให้สเปอร์เขาชนะรวดใช่ไหมครับสเปอร์ก็จะมีเพิ่มเป็นหกสิบแปดมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม ถ้าเชลซีเก็บได้อีกแต้มหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแต้มเหมือนกันแต่ประตูได้เสียของเชลซีดีกว่าสเปอร์สิบเก้าลูกครับเพราะฉะนั้นถ้าแต้มเท่ากันมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยครับที่สเปอร์จะยิงแซงเชลซีสองนัดประตูได้เสียตามสิบเก้าลูกดังนั้นว่ากันตามหลักนะครับขออีกแค่แต้มเดียวนั่นแหละสองนัดสุดท้ายเล่นในบ้านด้วยขอแค่แต้มเดียวการันตีโควต้า ยู ซี แอล นะครับซึ่งดูแล้ว ถ้าไม่เล่นหลุดฟอร์มกันดื้อๆสองนัดติดต่อกันก็น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่นะนะครับแต่คิดอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือแม้เมื่อคืนเราจะยังไม่การันตีจบ top four แต่ถ้าคิดข้อดีก็คือเราก็มีโอกาสได้อันดับสามสูงนะครับคือแต้มก็ห่างจากอาร์เซนอลสี่แต้มด้วยดังนั้นสองนัดสุดท้ายอ่ะถ้าเชลซีเก็บได้สองแต้มนะครับเราก็จะเป็นเจ็ดสิบสองถูกไหมครับอาร์เซนอลต่อให้ชนะรวดสองนัดสุดท้ายเขาก็จะเป็นเจ็ดสิบสองเท่ากับเราแต่ประตูได้เสียของเชลซีดีกว่าอาร์เซนอลสามสิบเอ็ดลูก นะครับดีกว่าสเปอร์อีกนะครับเพราะฉะนั้นสองนัดสุดท้ายเก็บได้สองแต้มก็จะการันตีอันดับสามด้วยแต่ถ้าเกิดไม่อยากไปซีเรียสไม่อยากไปคิดมากอะไรนัดหน้าขอชนะครับนัดหน้าเชลซีขอชนะถ้าชนะก็การันตีจบอันดับสามไปเลยนะครับอันนี้ก็คืออัปเดตตารางคะแนนณตอนนี้นะครับผมใช้คำว่าโอกาสที่เราจะได้ไปโควต้า ยู ซี แอล เนี่ย เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยังยังไม่ได้ให้ร้อยอยู่แล้วครับเพราะว่ามันยังไม่จบถูกไหมครับแต่ผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสได้อันดับสามก็ถือว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ไปแบบห่วยแตกพลาดกันเองก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับซีซั่นนี้นะขอเถอะนะอย่าให้ต้องลุ้นโควต้า ยู ซี แอล ถึงนัดสุดท้ายเลยเอาให้มันจบที่นัดต่อไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูอัปเดตเกี่ยวกับ เอฟ เอ Cup นัดชิงชนะเลิศกันหน่อยดีกว่าเอาฝั่งลิเวอร์พูลก่อนนะครับฝั่งลิเวอร์พูล The Athletic ยู เค ครับรายงานเลยครับว่าฟาบินโญ่พลาดแน่นอนครับนัดชิง เอฟ เอ Cup เจอกับเชลซีเสาร์นี้ยังไงก็ลงไม่ได้รวมไปถึงเกมลีกสองนัดสุดท้ายที่จะต้องแย่งแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ด้วยนะครับหลังจากที่ฟาบินโญ่มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับมาจากเกมลีกนัดล่าสุดที่ชนะวิลล่าสองต่อหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล ยังมีโอกาสที่ฟาบินโญ่เขาจะฟิตทันได้เพราะว่ายังพอเหลือเวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสิบวันจากนี้ร่างกายของฟาบินโญ่เขาจะตอบสนองยังไงแต่นัดชิง เอฟ เอ ครับเจอกับเชลซีลงไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับในทางกลับกันครับมาเตโอโควาซิชของเชลซีนะครับมีรายงานจากทอมรอดดี้เป็นนักข่าวของ The Times บอกว่าโควาซิชอาจมีเซอร์ไพรส์ครับอาจมีเซอร์ไพรส์ฟิตทันลงเล่นนัดชิง เอฟ เอ ครับเจอกับลิเวอร์พูลแม้ตอนแรกดูเหมือนจะแทบไม่มีโอกาสเลยก็ตามนะครับ โควาซิชเนี่ยโดนแดเนียลเจมส์เสียบแบบน่าเกลียดครับในเกมนัดล่าสุดที่เราชนะลีด สามศูนย์ นะซึ่งหลังจบเกมเนี่ยทูเคิลก็บอกว่ามันยังยืนยันอาการไม่ได้หรอกมันต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดแต่ในความเห็นของทูเคิลทูเคิลก็บอกว่าน่าจะลงเล่นนัดชิงไม่ได้เพราะว่ามีอาการข้อเท้าบวมอย่างรุนแรงแล้วก็ปวดหนักมากแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับรอดดี้บอกว่าการตรวจเบื้องต้นเมื่อวานนี้แสดงให้เห็นว่าอาการบาดเจ็บของโควาซิชนะครับไม่ได้รุนแรงเหมือนที่กังวลในตอนแรกและก็มีความเป็นไปได้ที่โควาซิชอาจจะลงซ้อมกับทีมได้ในวันศุกร์นี้นะครับฝั่งของนิซ่าคินเซล่าครับจาก โก ดอท คอม ก็รายงานตรงกันนะครับบอกว่าเขาได้ยินมาว่าโควาซิชเนี่ยรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บที่รุนแรงถือว่ายังพอมีลุ้นที่จะเรียกฟิตทันลงแข่งนัดชิง เอฟ เอ ครับกับลิเวอร์พูลวันเสาร์นี้นะครับก็ณตอนนี้นะครับ ถ้าเอาชัวร์ที่สุดนะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์โทมัสทูเคิลวันนี้น่าจะตอบชัดนะครับว่าสุดท้ายโควาซิชอาการจะเป็นยังไงแต่ว่าสื่อดังทั้ง The Times แล้วก็นิซ่าคินเซล่ารายงานตรงกันนะครับว่าก็ไม่ได้หนักเหมือนที่คิดเอาไว้ตอนแรกเพราะฉะนั้นใช้คำว่าเช็คฟิตแล้วกันจะออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบไหมอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ฟาบินโญ่อันนี้คือลงไม่ได้แน่นอนนะครับก็ขอให้โควาซิชมีลุ้นลงเล่นได้แล้วกันเพราะว่า ถ้าเอาตามชื่อชั้นเนี่ยกองกลางของเราดีสุดในฤดูกาลนี้คือเอ็นโกโลกองเต้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเอาฟอร์มการเล่นเนี่ยโควาซิชคือกองกลางที่เล่นดีสุดของเชลซีฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาลงสนามได้ก็จะช่วยแดนกลางของเชลซีได้เยอะ นะครับโควาซิชลงเป็นตัวยืนคนหนึ่งแล้วจะคู่จอร์จินโญ่คู่กองเต้คู่ใครก็ได้มันก็สบายใจเพราะฟอร์มตอนนี้โควาซิชกำลังดีมากๆขอให้ฟิตทันละกันนะครับ อีกคนหนึ่งครับที่เห็นภาพว่ากลับมาฝึกซ้อมแล้วคือคนนี้ครับเอ็นโกโลกองเต้ชายผู้มีแปดปอดยืนยิ้มแฉ่งเลยทีเดียวนะครับแม้นั้นล่าสุดครับเราจะยังไม่เห็นเอ็นโกโลกองเต้ลงเล่นแต่ว่ามีวิดีโอการฝึกซ้อมล่าสุดของเชลซีเปิดเผยออกมานะครับว่าเฮ้ยได้เห็นแล้วว่ากองเต้เนี่ยกลับมาลงซ้อมได้ตามปกติแล้วเพราะฉะนั้นกองเต้ก็มีลุ้นลงเล่นนัดชิง เอฟ เอ คัพเหมือนกันคือถ้าเกิดฟิตเต็มร้อยนะ ฟิตเต็มร้อยจริงๆนะต่อให้นัดล่าสุดจอร์จินโญ่เล่นดีมากผมชอบจอร์จินโญ่ฟอร์มนัดล่าสุดมากเลยแต่ถ้าเกิดกองเต้ฟิตเต็มร้อยและโควาซิชลงได้ผมว่าอาจจะเป็นคู่โควาซิชกับกองเต้ก่อนไหมถ้าถ้าฟิตนะแต่ถ้าไม่ฟิตขึ้นมาก็อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งระหว่างกองเต้กับโควาซิชยืนคู่กับจอร์จินโญ่นะครับก็น่าจะออกมาในทรงนี้นะครับ เกี่ยวกับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเนี่ยนะฮะก็เชลซีมีเงินอัดฉีดด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับมีรายงานจากซามี่ม็อกเบลครับของ Daily Mail บอกว่านักเตะเชลซีจะได้รับเงินส่วนแบ่งหรือว่าเงินโบนัสนะครับหนึ่งล้านปอนด์ถ้าคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จฟังหนึ่งล้านปอนด์เหมือนไม่เยอะต้องต้องคูณเป็นเงินไทยนะคูณเป็นเงินไทยก็โอ้โหสี่สิบ สิบสี่ สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็เยอะนะครับ เขาบอกว่าเชลซีถือเป็นทีมที่จ่ายโบนัสก้อนโตที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่ก็จะจ่ายยากกว่าหลายทีมด้วยนะครับ เช่นคุณจะได้เงินโบนัสคุณต้องเป็นแชมป์เท่านั้นนะครับ เป็นแชมป์เมเจอร์ด้วยนะ ถ้าเป็นแชมป์หยิบย่อยไม่นับนะฮะ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดเชลซีจบอันดับสามได้โควต้าไปเล่น ยู ซี แอล เชลซีไม่จ่ายโบนัสนะครับ เพราะถือว่ามันไม่ใช่ถ้วยแชมป์ แต่อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดคุณเป็นแชมป์ ยู ซี แอล อย่างฤดูกาลที่แล้วเราเป็นแชมป์ยุโรปมาใช่ไหมครับ ได้เงินโบนัส สิบ ล้านปอนด์ ถ้าเกิดได้พรีเมียร์ลีกในอนาคตได้โบนัส สี่ ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก้อนโตอยู่ แต่จะได้หรือไม่ได้ ของที่ผ่านมามันก็ผ่านแล้วผ่านพ้นไป ยู ซี แอล เราพลาดไปแล้วพรีเมียร์ลีกเราพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร ก็มาโฟกัสที่ เอฟ เอ Cup กันต่อนะครับ ซึ่ง Daily Mail บอกว่าการที่เชลซีจ่ายเงินโบนัสยากขนาดนี้แต่จ่ายทีจ่ายแพงเนี่ยมันทำให้นักเตะมีความกระหายอยากคว้าแชมป์ทุกปี แล้ว เอฟ เอ Cup ก็ดึงดูดเหมือนกันครับ หนึ่งล้านปอนด์มันก็ไม่น้อย เหมือนที่บอกไป มันก็เท่ากับว่าเหมือนกับถ้าเกิดเอาไปแชร์แบ่งกันทั้งทีมเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณได้ค่าเหนื่อยฟรีเพิ่มอีกหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าเอาไปแชร์กัน เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวเลขที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านักเตะเชลซีจะกระหายขนาดไหนสำหรับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Cup นะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ซึ่งเชลซีจะได้พักน้อยกว่าลิเวอร์พูลวันหนึ่ง ซึ่งก็มีความเสียเปรียบตรงนี้ แต่ว่าเขาเขาต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ มันไม่ได้แบบว่าเข้าโค้งเข้าข้างใครนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เพราะว่าย้อนกลับไปมันก็จะมีโปรแกรมบางช่วงเหมือนกันที่ฝ่ายจัดจัดโปรแกรมให้ลิเวอร์พูลเขาไม่ดี อย่างเช่นแบบเล่นเกมวันอาทิตย์ แล้วต้องเตะบอลยุโรป เร็วกว่ากำหนดอะไรประมาณนี้ หรือบางทีเตะบอลยุโรปวันพุธ แต่ต้องมาเล่นเกมลีกวันเสาร์ อารมณ์ประมาณนี้ลิเวอร์พูลเขาก็มีซวยๆจากเรื่องนี้เหมือนกัน เพียงแต่รอบนี้ความซวยมันมาอยู่ที่เรานะครับ เพราะอะไร เพราะฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกเขากังวลเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไง ไม่อยากให้เชลซีกับลิเวอร์พูลเตะกลางสัปดาห์คืนเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมันจะแย่งเรตติ้งกัน อยากกระจายเรตติ้งไง ซึ่งความซวยเลยมาอยู่กับเรา เราเลยได้พักน้อยกว่าลิเวอร์พูลวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถ้าจะไปบ่นก็ไปบ่นฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มาดูเรื่องสปอนเซอร์ใหม่กันหน่อยนะครับ สปอนเซอร์แขนเสื้อนะครับ หลังจากที่ไลฟ์หลังเกมผมอัปเดตให้ฟังแบบกระชับไปแล้วนะครับ วันนี้มีรายละเอียดเต็มออกมา ก็ตรงตามที่แมตต์ลอกับ The Times กับ Sky Sport รายงานเลยครับ ว่าจะประกาศเมื่อวานแล้วก็ประกาศจริงๆ เชลซีแถลงการยืนยันนะครับ ว่าได้เซ็นสัญญากับ Amber Group นะครับ เป็นบริษัทลงทุนทรัพย์สินดิจิทัลนะครับ หรือว่า Cryptocurrency นะครับ ให้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์แขนเสื้อใหม่ ซึ่งจะมีโลโก้ Whalefin นะครับ Whalefin นี่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ของบริษัท Amber Group นะครับ จะมาอยู่ตรงแขนเสื้อของ Chelsea นะครับ แทนที่ Hyundai นะครับ ที่กำลังจะหมดสัญญากับ Chelsea พอดี แล้วก็ดันมาทำตามทรีนะครับ สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อด้วยการขอระงับการสนับสนุนเชลซีซะงั้น โดนแฟนบอลด่ากระจุยเลยนะครับ คือแทนที่จะแบบหมดสัญญากันชิลๆ แยกย้ายกันด้วยดี เออ มันจะได้แฮปปี้ไง อันนี้มาขอถอน ขอระงับการสนับสนุนเชลซีตามทรีไปด้วย แฟนบอลเลยแบบโกรธ โกรธมากๆ อาจจะไม่ได้โกรธเท่าทรี แต่ก็โกรธพอสมควรครับ กระแสแฟนบอลต่างประเทศนะครับ สื่อบอกว่านะครับอันที่จริงเนี่ย ฮุนไดตอนที่อยู่กับเชลซีเขาจ่ายเงินเชลซีดีมากเลยนะครับให้เฉลี่ยปีหนึ่งก็ สิบถึงสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะตอนเซ็นสัญญากันยาวเนี่ยโอ้โหเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกตอนนั้นด้วยแต่ของเวลฟินกับแอมเบอร์กรุ๊ปเนี่ยให้โหดกว่านะครับให้ปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์มากกว่ากันประมาณ สอง เท่านะครับจะเริ่มต้นฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเซ็นสัญญากันกี่ปีอาจจะเป็นสัญญาระยะสั้นไปก่อนก็ได้เพื่อรอดูก่อนครับว่าผลตอบรับมันจะดียังไงแล้วก็อันที่จริงเนี่ย ต้องบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าพวกรัฐบาลอังกฤษเขาจะไม่ค่อยเชียร์ให้ทีมในพรีเมียร์ลีกรับสัญญาระยะยาวกับบริษัทที่เป็น เงินอิเล็กทรอนิกส์เงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีไม่อยากให้เซ็นยาวเพราะว่าเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความผันผวนค่อนข้างเยอะถูกไหมครับมันขึ้นมันลงมันสวิงอ่ะมันไม่ไม่แน่ไม่นอนคือรัฐบาลกับฝ่ายจัดไม่ได้ห้ามในการรับแต่เขาจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งเซ็นยาวๆเออเขาจะพูดแบบนี้อย่างลิเวอร์พูลก็มีข่าวนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับบริษัทเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลนะครับก็มีข่าวเหมือนกันนะอันนี้ก็คือเรื่องสปอนเซอร์ใหม่ดูแล้วโลโก้สวยอยู่นะเวลฟินนะครับมาอยู่ตรงแขนเสื้อเชลซีก็เดี๋ยวรอดูครับว่าดีไซน์ออกแบบมากับชุดใหม่จะเป็นยังไงนะครับ มาดูเรื่องตลาดซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับไปดูกันที่พ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้ครับเดคเคนไรส์นะครับ มีรายงานจาก Sky Sport ครับบอกว่าเดคเคนไรส์ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่เวสต์แฮมยื่นมาให้แปดปีค่าเหนื่อยปีค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์นะครับรวมแล้วตลอดสัญญามูลค่า แปดสิบสาม ล้านปอนด์นะครับ ยื่นให้โหดมากแต่ยื่นให้แปดปี ใครมันจะไปต่อวะ <laughs> ไอ้ค่าเหนื่อย สองแสน มันก็เยอะอยู่ครับแต่แปดปีใครมันจะไปต่อวะนะครับซึ่งค่าเหนื่อย สองแสน เนี่ยเป็นสถิติสโมสรด้วยตอนแรกนึกว่าข่าวนี้เป็นข่าวลือนะครับเพราะว่าต้นฉบับมันมาจากเดอะซันไงแต่แต่ว่าทางสกายสปอร์ตบอกว่าจริงนะยื่นมาจริงๆแล้วก็เดคเคนไรส์ก็ปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วครับว่าโอ้โหแปดปีใครมันจะไปเอานะครับซึ่งพอเดคเคนไรส์ปฏิเสธสัญญาแบบนี้เท่ากับยื่นกี่รอบกี่รอบเขาก็ปฏิเสธทำให้เวสต์แฮมจะเบรกการคุยสัญญาฉบับใหม่ไปก่อนครับเอาไว้จบตลาดซื้อขายซัมเมอร์เนี้ยเดี๋ยวเวสต์แฮมค่อยกลับมาพิจารณาคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่อีกรอบ เชลซีกับแมนยูต่างต้องการคว้าตัวเดคเคนไรส์นะครับแต่เวสต์แฮมยังอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ เพราะอะไรเพราะว่าซัมเมอร์นี้สัญญาเหลือสองปีและเวสต์แฮมมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีด้วยนะครับเป็นสามปีนั่นหมายความว่ายังไงเวสต์แฮมเขาก็ใช้ออปชั่นนี้อยู่แล้วเดคเคนไรส์น่าจะมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทำให้เวสต์แฮมยังพอโก่งค่าตัวได้เยอะเขาจะโก่งเป็นหลักร้อยล้านปอนด์เขาทำได้นะถ้าสัญญาสามปีถูกไหมครับในมุมของเวสต์แฮมอ่ะจะไม่ขายซัมเมอร์นี้เวสต์แฮมอยากรอขายปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งซึ่งถ้าเกิดถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสัญญามันก็จะเหลือสองปีเวสต์แฮมก็คงจะไม่ได้โก่งค่าตัวเวอร์ๆเป็นหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์และอาจจะเป็นหลัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมุมของเวสต์แฮมอยากขายปีหน้า แต่ อย่างไรก็ตามครับสกายสปอร์ตบอกว่าแม้เวสต์แฮมจะอยากขายปีหน้า แต่ในมุมของนักเตะนะครับ ในมุมของเดคแคนไรซ์เขาไม่อยากรอปีหน้าครับเดคแคนไรซ์อยากย้ายออกจากเวสต์แฮมตั้งแต่ซัมเมอร์นี้เลย นะครับ คือไม่อยากรอเวสต์แฮมอยากขายปีหน้า แต่เดคแคนไรซ์อยากย้ายปีนี้เลยสกายบอกแบบนี้เลยครับว่าอยากย้ายปีนี้เลยนะครับ อันนี้คือใน section ของการรายงานข่าว ทีนี้ครับ สกายสปอร์ตเขาให้กูรูมาช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับ กูรูที่มาช่วยวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขา ชื่อว่า ซินนี่บอสเวลนะครับ อันนี้วิเคราะห์นะ ไอเรื่องของรายงานข่าวจบไปแล้วนะครับ ก็คือเวสต์แฮมไม่อยากขายปีนี้ แต่เดคแคนไรซ์อยากย้ายปีนี้เลย ซึ่งเชลซีก็มีลุ้น ถ้าเกิดนักเตะแบบมีความกระหายทะเยอทะยานที่จะย้ายทีมจริงๆ ส่วนในมุมวิเคราะห์นะครับ นักข่าวอีกคนนึงเขาบอกว่าเชลซีเป็นทีมที่พิเศษสำหรับเดคแคนไรซ์เสมอนะครับ เพราะเป็นทีมเก่า แต่เขาตั้งคำถามว่าเชลซีจะกล้าจ่ายไหมล่ะ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้มันก็น่าคิด แต่นักเตะอยากย้ายแน่ๆ เพราะไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ แล้วก็ ค่าเหนื่อยปัจจุบันยังเป็นค่าเหนื่อยจากสัญญาเก่าอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเดคแคนไรซ์อยากอัปเกรดเงินให้มากขึ้น คุณจะต่อสัญญากับเวสต์แฮมก็ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณต่อเดี๋ยวคุณอดย้ายยาวๆ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่ถ้าเกิดคุณอยากได้ค่าเหนื่อยมากขึ้นคือคุณต้องย้ายทีม และถ้าเกิดย้ายทีมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือแมนยู ค่าเหนื่อยมันได้เยอะขึ้น ยิ่งถ้าเป็นเชลซีได้เล่น ยู เอฟ่า Champions League ด้วยนะครับ อันนี้คือความเห็นเพิ่มเติมจากกูรูของ Sky Sport นะครับ ซึ่งก็ไปในทางเดียวกันนะครับ คือนักเตะอยากย้ายอยู่แล้วล่ะ ถ้าเชลซีกล้ายื่น ให้เวสต์แฮมพอใจ ผมว่าเดคแคนไรซ์ก็น่าจะอยากมาเชลซีซัมเมอร์นี้ แต่คำถามคือกล้าหรือเปล่าล่ะ เออ สัญญา สาม ปีกับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มันก็มันก็แพงเวอร์ไปจริงๆนะครับ ว่ากันตามตรง และเป็นเด็กเก่าเราด้วยไง ผมว่า ถ้ามันสัญญา สาม ปีต้องต่อรองว่ะ คือถ้าเกิด สอง ปีอ่ะ ผมว่า หกสิบเจ็ดสิบ ล้านนะพอคุยได้ แต่ถ้า สาม ปีมัน หกสิบเจ็ดสิบ ไม่ได้ดิ กับความเป็นเดคแคนไรซ์กับความที่ได้โควต้า homegrown นะครับ นักเตะท้องถิ่น แล้วเป็นเด็กปั้นเชลซีด้วยนะครับ homegrown แบบลงทะเบียนในยูฟ่าได้ด้วย อ่าสาม สามปีผมว่าต้องลองต่อสัก แปดสิบไหม แปดสิบ จริงๆก็ยังแพงนะ แต่ผมจะพูดแบบนี้แล้วกันว่า ถ้าไม่รีบเอานะครับ ถ้าไม่รีบเอา เกิดปีหน้าสถานการณ์เปลี่ยน นะครับ เช่นผลงานเชลซีอาจจะไม่ได้ดี และถ้าเกิดแมนยูยุคเทนฮากเขาดีขึ้นมา ถ้าแมนยูมาบิดแย่ง ถ้าซิตี้อยากได้กลางรับคนใหม่ขึ้นมามาบิดแย่ง คือซัมเมอร์เนี้ยบางทีทีมที่แบบ เป็นต่อจริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นเชลซีไง เพราะแมนยูก็มีเงิน แต่แมนยูไม่ได้เล่น ยู ซี แอล ส่วนเชลซีโอกาสไป ยู ซี แอล ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ มันยังใช้โควต้า ยู ซี แอล มาดึงดูดได้ แต่ปีหน้ามันไม่แน่ไม่นอน เกิดสมมติแมนยูเชลซีได้ ยู ซี แอล ทั้งคู่ เงินก็ให้ได้เยอะทั้งคู่ แล้วแมนยูมีความต้องการกลางรับแบบโคตรๆมากกว่าเชลซีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรอซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม อ่ะเชลซีอาจจะไม่ได้เป็นต่อก็ได้ แต่ถ้าเอาตอนนี้มีโอกาสเป็นต่อเพียงแต่ว่าต้องจ่ายแพง ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเชลซีของท็อดด์โบลี่จะสู้หรือเปล่านะครับ ส่วนคาริดูคูลิบารีครับ มีอัปเดตสั้นๆจากมัตเตโมเรโตนะครับ นักข่าวของ Sky Sport บอกว่าเชลซีมีการพูดคุยกับเอเย่นของคาริดูคูลิบารีกองหลังนาโปลี แต่ฝั่งนาโปลีเนี่ยต้องการข้อเสนอสุดพิเศษถึงจะยอมขายนะฮะ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ครับ เดี๋ยวเดือนหน้า สามสิบเอ็ด แล้ว ถ้ายังโก่งอีกก็คงไม่มีใครซื้อนะครับ แต่ในมุมของผมนะคือไอ้โก่งที่ว่ามันโก่งเท่าไหร่ล่ะ คือมีช่วงหนึ่งที่มันเก่งมากนะคูลิบารีและใครมาซื้อแม่งโก่ง แปดสิบ ล้าน ร้อยล้าน สุดท้าย อดย้าย แล้วก็สุดท้ายอาจจะต้องเป็นตำนานนาโปลีนะครับ ถ้า rate แพงขนาดนั้นไม่มีใครเอาหรอกครับ และอายุกำลังจะ สามสิบเอ็ด แต่ถ้ายอมลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลอ่ะ ยี่สิบ กว่าล้าน เอ้ย น่าสนใจอยู่นะสำหรับคูลิบารี เพราะว่ามันก็ยังฟอร์มดีอยู่ครับ ปีนี้ก็ยังเป็นตัวหลักของนาโปลีอยู่นะครับ แล้วก็ผลงานนาโปลีก็ไม่ธรรมดา ผมไปเช็คตัวเลขเชิงสถิติมา ก็ยังถือว่ามีตัวเลขที่ค่อนข้างสวยสำหรับคาริดูคูลิบารี ถ้าถ้าค่าตัวไม่ได้ไม่ได้แพงเวอร์ เออ ผมว่าก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน สามสิบ ล้านผมไม่เชียร์แล้ว เพราะว่าอายุจะ สามสิบเอ็ด แล้วไง สไตล์ก็ไม่ได้หนีจากโรดิเกอร์ครับ เป็นกองหลังตัว stopper ชอบบวกนะครับ แข็งแกร่งแล้วก็มีความเร็วนะฮะ แต่ถ้าแพงไปก็ไม่เอา เดี๋ยวไปเอาคนอื่นแทนนะครับ ปิดท้ายกันที่เซจินโยเดสครับ มีรายงานจากลุยส์มิเกลซานของสื่อสปอร์ตแคว้นคาตาลัน บอกว่าเชลซีสนใจเอาเซจินโยเดสมาเสริมทัพนะครับ เนื่องจากโทมัสทูเคิลชื่นชอบ และบาร์ซ่าก็พร้อมขายด้วยครับ ตั้งราคาเอาไว้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ก็ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับเดสเนี่ยเล่นได้สารพัดประโยชน์นะครับ ปีกซ้ายได้ ปีกขวาได้ วิงแบ็กซ้าย วิงแบ็กขวาได้ ถ้ามองเอามาเป็นตัว cover ตำแหน่งวิงแบ็กตามที่สื่อรายงานก็น่าสนใจนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ มันมีกรณีต่อรองกันได้ด้วยนะ เพราะว่าบาร์ซ่าเขาอยากได้อลอนโซกับอัสปิริกวยตามันอาจจะมีการคุยกันเรื่อง swap deal หรือหาข้อตกลงกันก็ได้ อาจจะเป็นแบบสมมติถ้าเชลซีไม่อยากเสียเดฟ อยากจะเก็บเดฟเอาไว้ แต่อยากปล่อยอลอนโซ อาจจะเป็นอลอนโซบวกเงินเล็กน้อยไหมเพื่อซื้อเซจินโยเดส ก็อารมณ์ประมาณนี้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบมาร์คคูคูเรย่าว่ะของไบรตันเพียงแต่มาร์คคูคูเรย่าก็แพงนะ เพราะว่าตอนที่ไบรตันเขาไปซื้อมาก็ซื้อมาแพงแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้คือข่าวสารที่นำมาฝากกัน ก่อนจากไปขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ ทั้ง Suzuki Swift Power You Up ไปดูที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณสิงห์ World of Football เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของ Petr Boat นะครับ อยู่กันยาวๆนะครับสำหรับสิงห์ World of Football ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอล่าแอควิตามินสูตรลดสิวสนใจสั่งซื้อได้เลยครับ มาจากช่อง Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย